โอเคครับวันนี้เราอยู่กับผม อยู่กับผม CHAMP STR วันนี้มากับน้องชาย
พีครับสไตรเกอร์ครับ
โอเคจัดไปวันนี้เราจะทำอะไรกัน
stream ROV ครับ
จัดไป
จะไปครับ
โอเคครับ ลุยกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่ไหว
เองเองต้องไปกลางเว้ย
กลางปล่อยก่อนกลางปล่อยได้
โอ้ยยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
หัวคมคม
ข้าพลาดแล้วว่ะน้องชาย
โอ้
อ่อนโยน
ยิงโดนนัดแรกครับ โอ้โหมันไม่โดน
ดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย โอ้โหโทษโทษโทษ
โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะถอยป้อมเลย
คนจะหนี
เฮ้ยเอ้ยกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
ก็ยัง
ไหวไหมน้องชายข้างบนอ่ะ
รวมตัว
โดนนาตาย่า
มึงบ้าไอ้เหี้ยมึงบ้าสองตัวเหรอ
ไหวไหม ลุยน้องชาย
สองตัวเหรอ
สวยเอาเรื่อง
โอ้โหสองตัวแล้วเขาบอกไอ้เหี้ย
นาคอสรับอยู่
นะครับโอ้โห skill หนึ่งผมมาพี่ดาพี่ชาย
ยิงใกล้ๆยังไม่โดน
ถ้า skill หนึ่งผมมา
เหี้ย นะครับ
ปาปา
หัวคมคม
แนวป้องกันศัตรู
ไหวไหวไหวเราไหวไว้ ถอยถอยถอย
แล้วไปดูเฟ
อุ้ยทำไมมันมันเกาะเหรอ
รอไว้พี่ชายรอไว้รอไว้รอไว้
อืมเหี้ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอ้ ยยิงโคตรเบา
เราถูกโจมตี
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย สวย
ครึ่งหลอด
สวย
ตายแล้วแบนตายแล้ว
แล้วเขาตายแล้ว
แบนอะ ยิงอยู่
แต่
ยิงอยู่
โอ้โหเอมิลี่เฮียไอ้ไอ้ถอยเลยถอยเลยถอยเลย สวยสวยมาก
รอมันเข้ามาดิ มันนี้มันก็ไม่เข้ามาไอ้เหี้ยคอร์ดอะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยสามตัวล่าผมเลย สามตัวล่าผมเลย
หาความสุขคือการมีจุด
โอ้ยยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ยยิงโคตรว่าวเลย
เอาเลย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  โอ้โหไอ้ อีโดนใบติ
โอ้ย
โอ้ย ไม่ใช่พี่แค่เอมิลี่มันกลัวเนี่ยกลัวเฮียอะไรวะ
สวยอเลส
จบเลยจบ
ไม่ไหวครับท่านผู้ชม
จบเลยครับ
คือผมอ่อนเอง ไม่รอดครับท่านผู้ชม
โอ้ยอันเดิมอีกแล้ว
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์
แชร์
ให้ผมกับน้องชายด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ
เจอกันครับ